อ๋อ blower
เอาไว้ทำอะไร
เราเป่าสมมุติว่าใช้ในงานติดตั้งกล่องใช่ป่ะเราเป่าเครื่องยนต์ก่อนให้มันลดอุณหภูมิ
อ๋อมันร้อนเหรอ
ให้เครื่องมันยนต์เย็นร้อนโอ้โหรถลูกค้าขับมาก็ร้อนใช่ป่ะเราใช้เนี่ยของความกินนะ blower เป่าโอ้โห บอกเลยว่าลดอุณหภูมิได้เร็วเพราะว่ามีปุ่มกดเทอร์โบด้วย ใช้ดีนะ ใช้งานง่ายด้วย
เออแล้วเล็กๆดีเนาะ
ใช่มันกระทัดรัดและเบาเนี่ยน้ำหนักเบามาก เนี่ยน่าใช้พัมกิน ออกป้ายแดงมาใส่กล่องเลยเป็น Mu-X 2.2 เครื่องยนต์ Maxforce มีระบบ DPF ด้วยความที่ความคุ้นเคยของพี่เขานะฮะ เขาเคยใช้ Fortuner แล้วก็ติดตั้งกล่อง Ultra Boost ไปแล้วพอเขาออกรถใหม่อีกคันหนึ่งก็เลยมาใส่กล่อง Ultra Boost มี Ultra Smart เกจวัดแล้วก็มีคันเร่งไฟฟ้า เรียกว่ามาทีเดียวจบเลยครั้งเดียวจบเลยจบไปที่เดียวโอเคสำหรับการใช้งานเดี๋ยวไปดูกัน step แรงไร้ควันนะรถเดิมๆก็วัดออกมาแล้วนะครับ 150.4 แรงม้าแรงบิด 386 นิวตันจูนเสร็จ 207 แรงม้าแรงบิด 469 นิวตัน สิ่งที่ได้เพิ่มเติมขึ้นมาคือ 57 แรงม้าที่ล้อแต่คันเร่งไม่ต้องกดลึกอะ แรงม้าแรงบิดมาเลย torque อะแรงบิดอะสำคัญเลยตั้งแต่ช่วงต้นนะครับเพราะว่าแรงบิดเนี่ยมันช่วงน้ำหนักในการแซงอัตราเร่งในการแซงแรงบิดตรงนี้สำคัญมากนะครับท่านใดที่สนใจนะครับในการปรับจูนเพิ่มสมรรถนะรถนะครับเอาแบบที่ไม่ต้องกังวลนะครับกล่องไม่ต้องตัดต่อสายไฟเสียบปลั๊กนะครับใครจะพูดอะไรยังไงทาง ecushop ไม่ได้สนใจอะไรอยู่แล้วก็สามารถโทรมาปรึกษาได้เลยทุกช่องทางของ ecushop 1 สำนักงานใหญ่ครับ